ยิงแบบปั่นโค้งและพลาดพลาดนะจังหวะนี้ ตักเตะขึ้นมาครับจากหน้าประตูของสุกรพยองนะครับ
ระวัง ถอยนะครับส้มถอยเลยส้มถอยอีกครับส้มถอยอีกเขเล่นได้
โอ้ชิบจังหวะนี้ครับดูกันไปครับ ตารางคะแนนตอนนี้ก็นกเพลิงนะครับเป็นจ่าฝูงนะฮะ15 นัดมี33 แต้มนะครับ แบบนี้เป็นแมตช์สุดท้ายของ นกเพลิงด้วยครับโอ้โหถ้าชนะนี่ต้องว่า โอกาสเป็นแชมป์นี่น่าจะเกือบร้อยแล้วนะครับ ทีมตาเหลือ2แมตช์นะครับถ้าชนะก็จะมี เต็มที่จะมี35นะครับนกเพลิงชนะวันนี้จะมี36นะครับตามตารางคะแนนนะครับ อันดับ3นี่สุกรพยองครับ14 นัด25 แต้มครับอันดับ3อันดับ4เดอะเบสนะครับ14 นัด23 แต้มนะครับ ตามมาด้วยเอเลี่ยนนะครับ แล้วก็สามอัพ Mascot จันเจริญแล้วก็บอยแก๊สนะครับ ความวาระเจ้าเก่งครับทางด้านของ ตัวหยองครับให้มาที่บอย บอยโดนกับโนครับคู่นี้ประกบกันต้องหักบังเลยครับโอ้แล้วบอยลงมาจังหวะนี้ยิงแสกหน้าเรียบร้อยครับโอ้โห เด็ดขาดสมาร์ทโฟนเลยนะครับซุปเปอร์บอยครับ ซัดประตูที่3ครับแล้วยิงคนเดียวไป2ลูกครับ มีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาครับเป็นจังหวะฟาวล์นะครับ ฟรีคิกของ Mascot นะครับ ครับอยู่ที่บอลก็บอกว่านี่คือตัวเก๋าครับ ประสบการณ์ไม่ต้องห่วงครับคนนี้เรื่องของประสบการณ์ด้วยครับ ไปบอลติดครับ ทิ้งโนต
ต้องไปไหนกันหมดอ่ะ
มาที่ไก่ครับ มาที่ลูกพี่ใหญ่ครับโทมัสตั้งป้อม เปิดติดครับ
ใครมันเกิดลูกนะ
เป็นลูกทุ่มอยู่ครับทางด้านของ Mascot นะครับ โทมัสแฟมิลี่ เบิร์ดดีดเข้ามาเสาสองไม่ถึงครับไปออกแล้วบอยอีกแล้วครับดูครับบอยเลี้ยงจี้ครับเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้ยิงฉีดยาจังหวะนี้มา ข้ามทางครับโอ้โห ยิงในทุกจังหวะครับคนนี้ โทมัส เก็บบอลลง คืนให้ติ๊กโนต จอดโมงเทสแล้วลึกครับเข้ามือทางของเจ้าเอม หลบสวยครับ จ่ายตรงกลางยังติดครับ โนจะตักเอาไว้แล้วมาจ่ายติดอีกทีครับมา อ้าวแล้วถึงครับจังหวะนี้โล่งๆไม่ตรงกรอบครับโอ้โหบอยครับ ถ้ายิงได้นี่จะเป็นแฮตทริกเลยนะครับโอ้โหนิดเดียวครับ โทมัส แยงขึ้นมาสุดท้าย แต่ทุกของสุกรพยองนะครับ จ่ายมาตรงกลาง กลับมาที่เอ นักเตะพลังกุ้ง โทมัส คลึง ให้มาเบิร์ดจังหวะนี้เบิร์ดจะหลบโอ้โหยังแย่ได้แถวสองหลบสวยครับเจ้าเอ็มให้มาบอยครับ เพื่อนปล่อยให้ไปคนเดียวครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ใกล้ๆไม่ชอบครับชอบระยะไกลๆครับอีกแล้วครับแสกหน้าครับ โอ้โห นี่ถ้าไม่ติดว่าเสื้อทีมได้นี่แฮตทริกไปแล้วนะครับได้ถุงเท้าแล้วนะแฮตทริกที่ได้แล้วครับโอ้โหแต่เสื้อทีมไม่ได้ยังไม่ได้ถุงเท้าครับมา เสียดายแทนครับติดต่อรับถุงยางกับพี่มัดแทนแล้วกันนะฮะ โอ้โห 4-0ครับ สุกรพยองครับ บอลทุ่มครับ Mascot ครับ พี่ดอนให้มาโทมัสทำยิงกันสายสวยปะจ่ายเข้ามาไม่มีใครครับโอ้โห นี่ครับยัง มีปัญหากับเกมรุกอยู่ครับทางด้านของ Mascot ครับ แล้วใช้บอยแล้วพลิกอีกแล้วครับหลุดยังไงยังทิกโนตครับ เอจ่ายมาโทมัสยังครองบอลอยู่ครับ ติ๊กโนต เปิดยัดตรงกลางยังไงจังหวะนี้ ตัดได้อยู่ครับสุกรพยอง โดนเสียที่ออกข้างครับ ก็ยังเป็นลูกทุ่มของสุกรพยองอยู่นะครับ ตั้งกันใหม่เลยครับตอนนี้ บอลนำห่างครับ ก็ชนะแบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหากับการ ได้ถ้วยรางวัลที่อันดับที่3ของทางด้านของสุกรพยองครับ เปิดขึ้นมาครับทางด้านของพี่ดอน
ได้
เอมาให้พี่ดอนครับ ให้ตรงกลางมาไก่โทมัส ซ้ายยิงโอ้โหนี่ครับยิงซ้ายครับมายิงซ้ายเป็นด้วยครับคนนี้ เบิร์ด มีใครเติมไหมไม่มีใครเติมครับเปิดติดครับได้เป็นลูกเตะมุมอยู่ครับ Mascot
พอครับพอที่เส้นเลยที่เส้นเลย
โดย ช่างเบิร์ด ถามชิงมาช่างเบิร์ดอีกที จ่ายตรงกลางโทมัสจะต่อส้นช่างเบิร์ดยิงยังติดแอฟครับโอ้โห ทางสนามนี้ขอเปลี่ยนตัวครับทางด้านของสุรพยองฮะ เจ้าเอฟนี่ถ้าไม่ติดทีมเวิร์กนี่ก็จะลุ้น clean sheet นะครับโอ้โห ดูครับช่างเบิร์ดครับช่างเบิร์ดครับหลบสามครับเข้าซ้ายไหลมาโทมัส โอ้โหยิงติดเอฟครับ โนต คือเลยครับให้ผู้รักษาประตู โทมัสคืนมา ไก่ลบแล้วโดนเกี่ยวว้าวได้ฟรีคิกครับทางด้านของ Mascot นะครับ ได้ลุ้นครับได้ลุ้นนะประตู ตีไข่แตกนะครับ เป็นหน้าที่ของโน้ตครับ คนอื่นนี่หมดแรงหมดแล้วนะฮะต้องให้โน้ตนะครับ เป็นนักเตะที่ฟิตที่สุดในสนามนะฮะโน้ตนะครับ ยิงครับมา ออกหลังครับ
มันมีอะไรเสานั้นอ่ะ อาจารย์โน้ตมีอะไรเสานั้น ไป
เจ้าเก่ง
ต่อเลย
ก็ยังเน้นครองบอลอยู่ครับทางด้านของสุกรพยองนะครับให้มา เกี่ยวไม่ติดครับลึกไปที่ผู้รักษาประตูของ Mascot นะครับ ให้มาอยู่ที่พี่ดอนครับ โทมัส โนตไก่เข้าขวา หาเหลี่ยมยิงอยู่ครับ โทมัสครับเปลี่ยนไป เอนักเตะพลังกุ้งให้มาโนตยิงไหมยัดเลยครับจะติดแอฟรา ไม่ยอมให้ออกห่างกันมา เบิร์ดนี่สั่งเพื่อนเข้าไปข้างในครับเปิดทุ่มไกลครับ พัฒนาจะเปลี่ยนตัวก่อนใช่ไหมฮะ ขอเปลี่ยนตัวก่อนครับทางด้านของ สุกรพยองนะครับ อาจจะเล่นครับคนละ10 นาทีนะฮะ มาโทมัสเบิร์ดเข้าขวา มาโทมัสจ่ายติดครับมา ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับทางด้านของ Mascot ให้มาที่เบิร์ดเบิร์ดมาที่โทมัสโทมัส จ่ายมาที่เบิร์ดเบิร์ดจะใช้ความเร็วไถไปทางซ้ายโทมัสจ่ายขึ้นมาเจ้าไก่จังหวะนี้พลิกเข้าขวาเจอฉลับมา แล้วยังได้ทุบอยู่ครับทางด้านของ Mascot นะครับ ก็พยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับหาประตูเพื่อปลดล็อกให้ตัวเองครับประตูแรกนะครับ เบิร์ดจะตะลุยครับโดนประกบ2ครับตอนนี้เบิร์ดจะไปต่อไม่ผ่านครับ ทีมจังหวะนี้100 เมตรครับแล้วเข้ามือผู้รักษาประตู ที่ไก่ครับให้มาที่พี่ชายโอ้โหจ่ายนี่แรงไป พี่ดอนครับตัดได้ครับจ่ายมาพี่ดอนมีความเร็วครับมีความเร็วเบิร์ด แต่ครับไปเข้าทางเอ็มครับพยายามจะแย่งกันจังหวะนี้เอ็มจ่ายมาที่เก่งครับหลุดมาครับ2-1ครับ เก่งปาดเข้ามาแปดเน้นๆติดเซฟครับโอ้โห ธีรเทพครับ ครับเก่งคืนมาเอ็มปัดโค้งเลยครับมาปัดปลายมือครับมาเอาได้ลูกเตะมุมครับสุกรพยอง คู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะฮะคู่ต่อไปนะครับนกเพลิงกับบอยแก๊สนะครับ บอยแก๊สนี่ครับมาแล้วนะฮะ รถกระบะ เป็นดีแม็กนะฮะ สีขาวนะมาแล้วนะ นกเพลิงหรือท่านกายรอได้เลยนะ เป็นด้านซ้ายมา เปิดให้มาไก่ล็อกยิงยังติดครับแถวสองเป็นของสุกรพยองครับอาครับ เก่งให้มาเอ็มให้ที่เก่งที่ เก่งให้ใคร เก่งยิงเลยครับแล้วก็ไม่ผ่านครับมาผู้สาวดูครับเท้าครับสกัดทิ้ง ล็อกสวยครับจังหวะนี้ ของบอลครับ มาสคอตพยายามแยกครับพยอง ของบอลอยู่ครับซ้ายยิง ผู้รักษาประตูครับ ให้มาที่ เอพลังกุ้งให้มาที่ไก่ครับด้านขวาโน้ตเติมขึ้นมาครับ บอลไปเองครับโน้ตให้มาพี่ดอนครับจ่ายลูกนี้โอ้โหไม่ทะลุครับ ครับ เป็นสุรพยองครับที่ครองบอล เก่ง ไม่ผ่านครับโทมัสเบิ้ลมาให้ติ๊กโน้ต เปิดมาไกลครับ วันนี้ยังไม่ได้คุกเลยนะ ให้ พี่มาส ดอน ไก่เลี้ยงจี้ไก่ยิงแล้ว โอ้เรียบร้อยครับ ได้กุ๊กแล้วครับวันนี้โอ้ยิงไกลครับ มีเหตุแต่แล้วครับสุรพยอง ครับเก่ง เปิดขวามา จังหวะนี้เด้งเย้โอ้โหผ่านหน้าประตูไปครับเป็นทัชบอลไป ตอนนี้ครึ่งหลังเหลืออยู่ประมาณ6 นาทีนะครับเพื่อไปก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ นกเพลิงกับบอยแก๊สนะครับ ต่อบอลขึ้นมาครับสุภพยอง ดูครับช่างเบิร์ดให้มาพี่ดอน โอ้โห เป็นลูกทุ่มอยู่นะครับ
ขยับหน่อยขยับหน่อย
เปิดติดครับ ดูครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ ธีรเพศนะครับ เราพยองนี้ เหมือนง่ายเลยนะฮะกว่าจะได้แต่ละลูกครับแต่มาสคอตนี่เหมือนยากเลยครับ ยิงไกลก็ข้ามคานครับ ให้มาที่หนึ่งไวรัสเซเว่นครับ เอ็มเรียลเปอร์ตี ครองบอลดีกว่าครับ เข้าซ้ายครับเท้าถนัดครับยิงยังติดผู้รักษาประตูครับแก่เท้าสกัดทิ้งออกข้างครับ
เล่นไม่ออก
ครับจังหวะนี้ดูครับดูสเต็ปครับดูไก่ครับ ให้มาช่างเบิร์ดโอ้โห ยิงไม่ดีครับจังหวะนี้ครับ บอลทุ่มของ Mascot นะครับ Mascot วันนี้มาแบบไม่มีตัวเปลี่ยนครับ แต่ว่าเต็มเกมเลยครับ ไก่ เปิดติดครับ สุกรพยอง ให้ผ่านเอพลังกุ้งให้มาช่างเบิร์ดบริการรับตัดขนสุนัขตัดขนสุนัขจังหวะนี้ยิงเจ้าเอ็มรับหลุดครับเรียบร้อยครับเอาจนได้ครับถือว่าแก้ตัวสำเร็จนะฮะ ไล่ขึ้นมาเป็น2-5ครับเหลือ3 นาทีครับ
ถอยเปิดช่องว่างเลย
ไก่อีกแล้วให้ลูกพี่ โอ้โหจับดาวครับ เป็นที่รองเท้านะฮะมิซุโน่ ทุ่มครับทางด้านของ สุกรพยองนะครับ ยิงได้2ลูกไม่ขี้เรครับไม่ขี้เรนะครับทางด้านของ Mascot นะฮะ มากันพอดีเป๊ะเลยครับ พี่ดอนครับวันนี้ต้องบอกว่า ยืนครบ40 นาทีเลยครับ ครับเอ ออกจ่ายโอ้โห เป็นอะไรครับ โอ้ ไหวไหมครับไหวไหมฮะ เริ่ม มีอาการให้เห็นแล้วนะนี่ครับยืนตลอด40 นาทีนะครับ ถ้าเป็นคนหนุ่มนี่ต้องว่าพักคืนแป๊บเดียวก็กำลังนี้กลับคืนมานะฮะแต่ถ้ารุ่นคุณพี่ดอนต้องว่าพักนี่ก็จะมีแต่นอนอย่างเดียวเลยนะ อ้าวแล้วยังวิ่งต่ออยู่ครับโอ้โหพักไม่อยู่ครับแล้วหลุดขึ้นมา จ่ายมาจังหวะนี้ ฟาวครับ ฟาวครับฟาวนะ ฟรีคิกของสุกรพยองครับ การฉลับปัดไว้ ยังไง เปิดปุ่มครับเปิดปุ่มเดี๋ยวฟาวครับฟาว เดินขึ้นมาครับ Mascot จ่ายมาที่เบิร์ด ช่างเบิร์ดช่างเบิร์ด โอ้โหเกมนี้ แย่งบอลดีครับคนนี้ เป็นนักฟุตบอลหรือเป็นขโมยครับแย่งดีเหลือเกินครับคนนี้ขโมยดีเหลือเกินครับ ด้านขวาวายนัทเซเว่นครับเน่งครับไม่ผ่าน โมงคืนมาทำไมครับทำไมไม่ไปเองครับโอ้ แย่งได้ครับพยอง เทพจะแตะอ้อมครับแล้วซัด แตะอ้อมแล้ว วิ่งไปซัดครับปัดออกหลังครับได้เป็นลูกเตะมุมครับสุกรพยอง เสาสองโอ้โห เอ็มครับแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ เชิญผู้เล่นสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับตั้งแถวจับมือก่อนนะครับ กฎกติกาของ SEVENSOC นะครับทุกแมตช์เลยนะจบเกมก็ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับ ที่สำคัญก็นี่ครับ ก็มีน้ำใจนะจบเกมก็มา แสดงสปิริตนะครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับ